ความรุ่งเรืองของพระพุทธศาสนาณแผ่นดินสยามตั้งแต่อดีตจนกระทั่งปัจจุบัน ยังคงแสดงให้เห็นอย่างเด่นชัดไม่ว่าจะเป็นยุคใดสมัยใด หากจะหยิบยกเอาความรุ่งเรืองของเมืองหลวงในอดีตอย่างกรุงศรีอยุธยานั้น แม้แต่ชาวต่างชาติทั่วโลกยังยกย่องให้เป็นถึงเมืองโบราณอันเป็นมรดกโลกแสดงให้เห็นถึงความล้ำค่าที่หาข้อเปรียบเทียบเป็นมูลค่าไม่ได้ เป็นมรดกที่ชาวโลกได้เห็นถึงความเจริญรุ่งเรืองที่สืบเนื่องกันมา และณดินแดนมรดกโลกแห่งนี้นี่เองที่เป็นดินแดนแห่งพุทธศาสนาที่เจริญรุ่งเรืองสืบเนื่องมาอย่างปัจจุบัน ตามคำกล่าวที่ว่าอยุธยาไม่สิ้นคนดี และเมืองแห่งนี้ก็ไม่เคยร้างพระเกจิอาจารย์ พระผู้มากด้วยเมตตาบารมีอันเป็นศูนย์รวมทานศรัทธาของชาวพุทธพระสงฆ์ผู้บริสุทธิ์ทั้งกายทั้งใจ อยู่ในวินัยของสงฆ์อย่างเคร่งครัดน่าเคารพสักการะ การปฏิบัติที่สร้างสรรค์แต่คุณงามความดีอย่างไม่เคยหยุดยั้งสร้างผลบุญที่แสดงให้เห็นได้อย่างเด่นชัด ควรค่าแก่การนับถือและพระสงฆ์เกจิอาจารย์ที่กล่าวมานี้ เราท่านรู้จักท่านในนามของหลวงพ่อละเอียด หรือหลวงพ่อเอียดแห่งวัดไผ่ล้อมอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหรือพระครูสุนทรยติกิจ พระผู้เคร่งครัดในทางปฏิบัติและยังคงสร้างสรรค์ในลักษณะของพระนักพัฒนาได้อย่างน่าเชิดชู กล่าวได้ว่าท่านเป็นพระเกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาที่น่าเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างยิ่งในยุคปัจจุบันนี้ หากแต่เราท่านนั้นบางท่านอาจจะยังไม่ทราบถึงความเป็นมาเป็นไปของท่านที่บุกบั่นความทุกข์ยากลำบากเพื่อให้ได้ทั้งศีลทั้งธรรมและจริยวัตรอันงดงามนี้ ดังนั้นเราจะมาร่วมกันย้อนอดีตคลี่ความเป็นมาของหลวงพ่อเอียดแห่งวัดไผ่ล้อมอำเภอบางบาลจังหวัดอยุธยานี้ไปพร้อมๆกัน จากคำบอกเล่าด้วยตัวของหลวงพ่อเอียดเอง จัดมาเรียงร้อยถ้อยคำตามลำดับขั้นตอนแห่งการผันแปรของเส้นทางชีวิตได้ความว่า
ก็ได้แต่ไปศึกษาหาความรู้
พระครูสุนทรยติกิจหรือ
พอสมควรนะ
หลวงพ่อละเอียดนั้นนามเดิมท่านมีชื่อว่า
แล้วมันก็ตั้งใจศึกษา
ละเอียดนามสกุลภูลพร ท่านเกิดเมื่อวันที่ 10 เดือนกุมภาพันธ์พ.ศ.
เราเลี้ยงเรา มันนะฝึก ก็ถาม
2471 ซึ่งตรงกับปีมะโรง
หลวงพ่อ ครูบาอาจารย์
โดยโยมบิดาชื่อผันและโยมมารดาชื่อเสงี่ยมนามสกุลภูลพร
ทั่วๆไป
และท่านมีพี่น้องร่วมบิดามารดาด้วยกันทั้งหมด 8 คน ณ บ้านเกิดของท่านที่สะพานไทยอำเภอบางบาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ชีวิตในวัยเยาว์ของท่านนั้นท่านก็คลุกคลีอยู่กับวัดไผ่ล้อมมาโดยตลอด เพราะว่าในสมัยที่ท่านเป็นเด็กๆท่านเล่าให้ฟังว่าท่านได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนอยู่ที่นี่ตั้งแต่โรงเรียนประชาบาลจนกระทั่งจบการศึกษาที่โรงเรียนประชาบาลแห่งนี้จึงมีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดกับพระสงฆ์สามเณรที่มักจะสอนธรรมะและหลักธรรมคำสอนที่เกี่ยวกับการพิจารณาสิ่งที่ดีและสิ่งที่เลวทำให้เกิดการเปรียบเทียบแยกแยะออกว่าบาปบุญเป็นอย่างไร
แล้วสมัยก่อนนะฮะการคมนาคมจาก
โอ้โหลำบาก นี่เดินอย่างนี้นะ
ครับ
ใครจะไปจังหวัดนี่เดินชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
มัน6 กิโลอ่ะเดิน6 กิโล เดินไปจากนี้นะ
ครับ
6 กิโลแล้วก็ไปลงเรือจ้างอีก ลงเรือจ้างไปเขาเรียกว่าลงเรือจ้างหัวดุมแล้วก็ไปขึ้นหัวแหลม เรือจ้างก็จะไป ก็วันหนึ่งเข้าจังหวัดที่ก็วันหนึ่ง แล้วจะเอาเงินที่ไหนบูรณะบิสารขอนวัดวาอารามไม่มี
ครับ
อย่าโยมทางเทพมาเข้ามาไม่ได้แล้วก็ชาวนาจะเอาที่ไหนไม่มีแต่ส่วนมากเขาถวายกุฏินะ
ครับ
เอาบ้านถวายวัดเนี่ย
ครับ
ทีนี้จะว่าจะบูรณะวัดวาอารามบ้างก็โหยาก ทำยาก
ที่หลวงพ่อเล่าถึงต้นโพนี่ใช่ไหมครับตะกี้นี้ครับ
ต้นโพเนี่ย
ครับเป็นยังไงครับ
ต้นโพนี่เข้าใจว่าจะปลูกพร้อมๆกับสร้างวัดนี้มา
อ๋อครับ
พอใหญ่มาก
ครับ
กับต้นสะตือเนี่ย
ครับต้นสะเตอนี่นะครับ
ต้นสะตือนี่100 ปีนี่ไม่โตเท่าไหร่นะ
ครับ
100 ปีโตไม่เท่าไหร่
อันนี้ก็ต้องหลายร้อยปี
ก็ต้องหลายร้อยปีนะมันก็พศของวัดเนี่ยสร้างวัดมา365 ปีเนี่ย
300
เข้าใจว่าจะปลูกมาพร้อมๆกัน
จนกระทั่งหลวงพ่อเอียดท่านอายุได้ 14ปี
เป็นของคู่วัด
ท่านก็ได้ผันแปรชีวิตอีกครั้งหนึ่งโดยการเข้าสู่เส้นทางธรรม เมื่อวันที่ 10 ธันวาคม พ.ศ.
2485 ซึ่งตรงกับวันพฤหัสบดีเดือน 12 ขึ้น 3 ค่ำโดยมีพระครูสุนทรวิหารกิจวัดจันทารามเป็นพระอุปัชฌาย์ และนี่เองเป็นจุดแรกที่เด็กชายละเอียดได้มีโอกาสเป็นสามเณรละเอียด การห่มผ้าเหลืองครั้งนั้นเป็นครั้งแรกในชีวิตของท่านและตั้งแต่นั้นมาท่านก็ยังไม่เคยได้ละผ้าเหลืองอีกเลยแต่เรื่องราวของท่านจะเป็นเช่นไรติดตามความเป็นมาของหลวงพ่อละเอียดแห่งวัดไผ่ล้อมอำเภอบางบาลจังหวัดอยุธยาได้หลังจากพักกันสักครู่ครับ
ก็ที่สร้างมาก็พ.ศ. 2275นะ นี่300กว่าปีนะ365 ปีนะ ถึงปัจจุบันนี้
นิมนต์ครับ
แล้วก็ โน่นหลวงพ่อ องค์ก่อนแล้วนะ
ครับผม
คือระดับเจ้าวาดไม่ได้ที่วัดเนี้ย มาจำได้คนเก่าๆแก่ๆเนี่ยอายุสูงๆมาจำได้เพียงเจ้าวาด พระอาเจ้าที่การตรุษพ่อตรุษเนี่ย แล้วก็มาหลวงพ่อแจ่ม แล้วก็มาอาตมาเนี่ย เดิมที่นี่ดูนี่นะ
ก็ ครับผม
ต้นสะตือกับต้นโพเนี่ย
ครับ
นานนะ แต่ศาลานั้นอยู่ต้นโพสมัยหลวงพ่อก่อนนู้นต้นโพ องค์ที่สองมาอยู่นี่ แต่แล้วเขาว่า มีไม่มีพระเหมือนกันนะที่เนี่ย เพราะอำเภอบางนี่วัดล้างเยอะ วัดล้างประมาณ34วัด ที่ตะพานนี่ก็วัดหนึ่งแล้วมาหน้าวัดนี่อีกวัดแล้วไปด้านใต้นี่ แต่ว่านี่ที่ไม่ล้างก็เพราะว่าอยู่กลางบ้าน
เมื่อสักครู่นี้เราได้ติดตามเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์แห่งดินแดนมรดกโลกในปัจจุบัน
บ้านอยู่บ้าน
หลวงพ่อละเอียดหรือหลวงพ่อเอียดแห่งวัดไผ่ล้อมอำเภอบางบาลจังหวัดอยุธยาไปถึงในช่วงชีวิตที่ผกผันครั้งใหญ่ในชีวิตของท่านในครั้งนั้นท่านมีอายุเพียง14 ปีท่านก็ได้เข้าสู่เส้นทางธรรมแห่งพระบรมโพธิสมภารในฐานะสามเณร แต่นั่นไม่ใช่ปลายทางที่ท่านต้องการแต่เป็นเพียงการเริ่มต้นแห่งชีวิตที่จะมีแต่ความสงบสุขร่มเย็นภายใต้ผ้าเหลืองที่ไม่เคยแบ่งชั้นวรรณะ ในการให้ความสงบสุขในทางใจอันเป็นทางสงบที่แท้จริง ท่ามกลางทางโลกที่หมกมุ่นไปด้วยกิเลสตัณหาและความทุกข์กายของสังขารที่ไม่เที่ยงแท้เวียนว่ายอยู่ในวงจรกฎแห่งกรรมและกงเกวียนของความเกิดแก่เจ็บตายอันเป็นธรรมะ ที่เกิดจากธรรมชาติอันแท้จริงไม่ได้แอบแฝงความประสงค์ใดๆนอกเสียจากความอยู่เย็นเป็นสุขที่ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน ในขณะที่สังขารร่างกายยังคงหายใจอยู่ในภพนี้ วันเวลาที่สามเณรละเอียดได้ใช้ชีวิตภายใต้ผ้าเหลืองในฐานะเป็นสามเณรจนกระทั่งท่านมีอายุครบเกณฑ์ที่จะบวชเรียนเป็นพระภิกษุสงฆ์ด้วยพิธีอุปสมบทณพัทธสีมาวัดไผ่ล้อมอำเภอบางบาลจังหวัดอยุธยาเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม พ.ศ. 2491 ซึ่งตรงกับวันขึ้น 13 ค่ำเดือน 8 ซึ่งในครั้งนั้นพระครูสุนทรวิหารกิจเป็นพระอุปัชฌาย์พระถนอมวัดใหม่เป็นพระกรรมวาจาจารย์ พระสาธรนวกิจวัดบางบานเป็นพระอนุสาวนาจารย์ เป็นจุดเริ่มต้นของหลวงพ่อละเอียดที่ได้ย่างก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งองค์พระบรมโพธิสมภารในฐานะพระสงฆ์ ตั้งแต่นั้นมาหลวงพ่อละเอียดท่านก็ได้จำพรรษาณวัดไผ่ล้อมแห่งนี้โดยมีจุดมุ่งหมายที่จะศึกษาพระปริยัติธรรม ให้ถึงแก่นแท้ด้วยความเคร่งในวัตรปฏิบัติอยู่ในพระธรรมวินัยทำให้ท่านสามารถสอบนักธรรมชั้นตรีได้
หลวงพ่อแจ่มหลวงพ่อขันนี่ วัดนกกระจาบ
แล้วหลวงพ่อจงหลวงพ่อเคยพบไหมครับ
ตั้งแต่พรรษาแรก และนักธรรมชั้นโทและชั้นเอกตามลำดับ
พบไปบ่อย หลวงพ่อจม
ด้วยความอุตสาหะพยายามประกอบกับสติปัญญาอันปราดเปรื่อง
สมัยนั้นหลวง ที่ย่านนี้ก็มีหลวงพ่อสังวัดเต้า
แต่กระนั้นเองหลวงพ่อละเอียด
นั่นสังนั่นหลวงพ่อสังนั่นนะแนะนำ
ท่านก็ไม่ได้หยุดยั้งการศึกษา
ให้หลายอย่าง
ท่านยังคงแสวงหาวิชาความรู้ในแขนงอื่นๆจากพระเกจิอาจารย์ชั้นครูซึ่งท่านได้รับความเอ็นดูจากหลวงพ่อแจ่มอดีตเจ้าอาวาสวัดไผ่ล้อมซึ่งเป็นศิษย์สายตรงของหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบซึ่งในสมัยนั้นเป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังเป็นที่ยอมรับและรู้จักกันดีของบรรดาทหารที่ไปรบสงครามอินโดจีน
หลวงพ่อสังนะ แต่ท่านไม่ค่อย
ซึ่งทหารเหล่านั้นมักจะมาขอเสื้อยันสีแดงและเชือกคาดเอวเพื่อติดตัวไปเป็นขวัญกำลังใจในสมรภูมิรบตามความเชื่อถือกันในสมัยนั้น
ก็ชอบเราเรียนศึกษาในทางนี้อยู่บ้าง จากอาจารย์ต่างๆเพราะว่าสายนี้เป็นสายของ หลวงพ่อขัน วัดนกกระจาบ หลวงพ่อแจ่มที่วัดไผ่ล้อมนี่ท่านจะเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อขันเราเรียนศึกษา ทางนี้ตลอดมา เพราะหลวงพ่อขันนี่ท่านจะมี ลงเสื้อ เชือกยังมีชื่อเสียงมากสมัยโน้น เสื้อแดงแล้วก็เชือกคาดพุงนี่จะส่งมาที่วัดไผ่ล้อมเนี่ย เพราะทางวัดนี้ก็เขียนขอมเก่งท่านจะส่งมาให้ลง แล้วท่านก็เอาไปปลุกเสก แต่สมัยอินโดจีนโน้น หลวงพ่อขันนี่ ท่านจะลงด้วยมือเอง ท่านหอบหืดเลยนะแต่มีความเพียรหลวงพ่อเนี่ยมีความเพียร ลงให้ทหารที่ไป อินโดจีนทุกคน
หลวงพ่อละเอียดท่านก็เล่าให้ฟังว่าการเล่าเรียนวิชาในสมัยก่อนนั้นมีการถ่ายทอดวิชากันด้วยความยากลำบากพอสมควรเพราะไม่มีตำราเป็นลายลักษณ์อักษรแต่ต้องใช้วิธีตั้งใจจริงในการจำเอา นอกจากนี้หลวงพ่อละเอียดท่านก็ยังได้มีโอกาสในการเรียนวิชาจากพระครูวิโรธธรรมประยุทธ์แห่งจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในด้านการรักษาพยาบาลให้การช่วยเหลือผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากและเจ็บไข้ได้ป่วยในรูปของวิชาแพทย์แผนโบราณหลวงพ่อละเอียดท่านก็ได้รับการถ่ายทอดวิชาดังกล่าวมาด้วยเช่นเดียวกัน และท่านก็ยังได้ใช้วิชาเหล่านี้ในการช่วยเหลือผู้ที่กำลังได้รับการทุกข์ทรมานจากโรคร้ายต่างๆ
คนที่เขาเจ็บไข้ได้ป่วยตามสมควร คนยากคนจน ที่จะไปรักษา ต้องใช้เงินใช้ทองมาก ก็ไม่ต้องเสียเงินเสียทองมากที่พอจะรักษาได้ก็รักษาไปช่วยเหลือเขา ทำให้เป็นประโยชน์คนได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนมาก็ให้ประโยชน์แก่เขา ก็ได้ผลหลายอย่างที่ได้ทำมา เพราะว่า แล้วก็วิชาคมที่ หลวงพ่อก็ศึกษาเราเรียนมาหลายอย่าง
จะเห็นได้ว่าหลวงพ่อละเอียดแม้ท่านจะมีวิชาความรู้ต่างๆมากมายแต่ท่านก็ไม่เคยที่จะอวดรู้อวดเก่งท่านยังคงพยายามค้นคว้าหาความรู้ต่อไปอย่างไม่หยุดยั้งชีวิตของท่านจะเป็นอย่างไรต่อไป อีกสักครู่เรามาติดตามเรื่องราวความเป็นมาของหลวงพ่อละเอียดแห่งวัดไผ่ล้อมอำเภอบางบาลจังหวัดอยุธยากันต่อหลังจากที่พักกันสักครู่เดียวครับ
ตรงนี้มันเป็นทางเดินนะ ทางเดินแล้วนี่เป็นป่า เข้าไปโน้นเป็นป่าช้า ป่าช้า แล้วก็นี่มันก็ขยายขึ้นเรื่อย แล้วเป็นถนนมา ก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยเหมาะเหมือนกัน มันผ่านมากลางวัด ก็ไม่รู้จะทำไง เพราะ คนที่อยู่ ใต้วัดก็มี <laughs> ก็ปล่อยไป
แล้วที่กำลังสร้างอยู่ที่เห็นนี่กำลังสร้างอะไรครับคุณพ่อครับ
สร้างโรงเรียน
เป็นโรงเรียนอะไรครับ
ประชาบาล8 ห้อง ก็โรงเรียนเก่าเนี่ยน้ำท่วมทุกปีมันเป็นที่ลุ่มมันนะ ที่ลุ่มเนี่ยลุ่ม ตรงเนี้ยพอน้ำเข้ามาจะท่วมโรงเรียน แล้วอย่างปีที่แล้วนี่ นาน3 เดือน
เมื่อสักครู่นี้เราได้ติดตามเรื่องราวของพระเกจิอาจารย์นามหลวงพ่อละเอียดแห่งวัดไผ่ล้อมอำเภอบางบาลจังหวัดอยุธยาไปจนถึงช่วงที่ท่านได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนวิชาต่างๆจากพระเกจิอาจารย์เรืองนามในยุคนั้นหลายต่อหลายท่านและท่านก็ได้ใช้วิชาต่างๆเหล่านั้นมาประยุกต์ใช้ให้เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชนด้วยความหวังที่จะได้เห็นความสุขของชาวบ้านที่ไม่ต้องเดือดร้อนพบทุกข์ใดๆ
ก็เสียเวลาเด็กเขาจะโรงเรียนศึกษา
แต่หลวงพ่อละเอียดเองท่านก็เพียรพยายามที่จะสั่งสอนให้ลูกศิษย์ของท่านได้เห็นถึงการไม่ชิงดีชิงเด่นไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันพยายามทำใจให้กว้างอย่าเห็นแก่ตัวควรที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันไม่แบ่งพรรคแบ่งพวก ให้อภัยซึ่งกันและกัน สิ่งที่จะก่อให้เกิดความเกลียดความโกรธก็จะลดน้อยลงไปเมื่อไม่มีความโกรธความเกลียดแล้วทุกข์ก็ย่อมจะไม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรใหม่ก็จะไม่เกิด หากกลัวที่จะอยู่อย่างไม่เป็นสุข อันเกิดจากทุกข์ลาภหรือความยากจน หลวงพ่อละเอียดท่านก็แนะแนวให้เห็นถึงความขยันความหมั่นเพียรที่จะต้องสั่งสมมาตั้งแต่เด็ก หากคนเราไม่ขี้เกียจรู้จักพอกิเลสย่อมลดน้อยลงและท่านยังคงขอให้พ่อแม่ให้สั่งสอนลูกและครูอาจารย์ช่วยสอนศิษย์ หากวัยรุ่นได้คบหาเพื่อนที่มีความคิดก็คงจะช่วยสอนถ้าไม่รู้จะสอนอย่างไรก็ให้ไปหาพระมาช่วยสอนโดยพาบุตรหลานไปที่วัด ทำบุญทำทานฟังพระเทศสอนธรรมะทำบุญตักบาตรในวันพระ
ที่โส โตอโลกนัง
เพราะเด็กในสมัยนี้ห่างวัดห่างพระจนทำให้จิตใจฟุ้งซ่านจนบางครั้งแยกแยะเห็นผิดเป็นชอบห่างพ่อห่างแม่ห่างครอบครัวหลงระเริงในอบายมุขทั้งปวงที่แฝงอยู่ในสังคมปัจจุบัน
แล้วหลวงพ่อหลังจากที่สร้างเรียนเสร็จแล้วหลวงพ่อมีโครงการอะไรครับ
ก็ตั้งใจว่าจะสร้างโบสถ์นะ
อ๋อ
สร้างโบสถ์
โบสถ์หมายถึงโบสถ์หลังไหนครับ
หลังเนี้ยหลังปัจจุบันเนี่ย
หลังปัจจุบันนี้มันทรุดโทรมมากใช่ไหม
ทรุดโทรมหมดแล้ว
อ๋อครับ
ก็ชำรุดแตก ประตูหน้าต่างก็จะปิดไม่ได้แล้วมันทรุดนะ
อ๋อครับครับจะเห็น
เนี่ย
ข้างๆเนี่ย
แตกหมดเลย นี่ปูนนี่จะชื้นมาจากพื้นล่าง แล้วพื้นล่างเนี่ยเขาจะ ก่ออิฐขึ้นมาไม่ใช่เท นี่ก็ชื้นเรื่อยชื้นนานๆก็ถึงอิฐ เก่าก็ถึงอิฐเนี่ยบูรณะมาทีแล้ว ถึงอิฐ
ที่แตกๆนี่นะหลวงพ่อนะ
นี่แหละเนี่ยชื้นมาจากข้างล่าง
ครับ
ที่ชำรุดมากแล้วแก้ไขไม่ได้ด้วย คืออิฐเนี่ยปูนที่โบกไปเนี่ยจะกร่อนไปกร่อนลงไปเรื่อย
ครับ
แล้วก็ถึงอิฐ อิฐก็กร่อนไปทะลุ เนี่ยจะชำรุดในตอนนี้อย่างแล้วก็มีการทรุด
ครับ
ประตูหน้าต่างปิดจะไม่ได้แล้ว แล้วก็มีรอยร้าวมาก ถ้าปล่อยไว้ก็ อันตรายก็จะเกิดขึ้นได้
ครับ
ที่เดือยหน้าต่างนี่หักไปสองบานแล้วปิดไม่เข้า
ครับ หลังใหม่นี้เราจะสร้างที่ตรงไหนครับ ครับ
นี่ตรงเนี้ย
อ๋อครับ อ๋อ
ถมดินไปแล้วต่อจากโบสถ์หลังนี้ไปนะ
อ๋อครับ
หลวงพ่อละเอียดท่านเล่าให้ฟังว่า
แล้วก็
ในสมัยก่อนนั้นมีการสร้างพระเครื่องด้วยจุดมุ่งหมายที่จะนำไปแจกจ่ายให้แก่ผู้ที่มาช่วยเหลืองานวัดที่วัดไผ่ล้อม ไม่มีการนำมาจำหน่ายเช่าบูชากันอย่างเช่นปัจจุบันนี้เพราะการสร้างพระในสมัยนั้นทำกันจำนวนไม่มาก คิดเพียงแค่เพียงพอสำหรับแจกจ่ายให้แก่ผู้ที่มาในงานแต่ละครั้งเท่านั้น ซึ่งตัวหลวงพ่อละเอียดเองท่านก็เคยสร้างและกระทำเช่นนั้นมาในอดีตแต่ต่อมาความต้องการของผู้คนมากขึ้นต่างคนต่างก็ต้องการที่จะได้พระเครื่องที่ตนไม่มีจึงได้พยายามหาวิธีที่จะได้พระเครื่องเหล่านั้นมาครอบครองเป็นของตนด้วยวิธีต่างๆซึ่งรวมไปถึงการแลกเปลี่ยนกับเงินตราทำให้พระเครื่องที่มีจำนวนน้อยและแจกจ่ายมาในอดีตกลายเป็นของที่มีค่ามีราคามากขึ้นไปเรื่อยๆ
คือส่วนมากก็จะสอนเนี่ย สอนไม่ให้เบียดเบียนกัน ให้มีจิตใจกว้างอย่าไปทำจิตใจคับแคบ อย่าเป็นคนเห็นแก่ตัว ต้องเอื้อเฟื้อเกื้อกูล ช่วยเหลือกันเพราะคนเราเกิดมานี่ก็ มีการช่วยเหลือกันนี่เป็นเรื่องสำคัญ แล้วก็ให้อภัยกัน เนี่ยเป็นหลักสอนอยู่เสมอๆนะ และให้เป็นคนขยัน อย่าเป็นคนเกียจคร้าน ตั้งแต่เด็กมาเราขยัน แล้วก็ส่วนมากก็ ไปเทศน์ที่ไหนก็มักจะสอน ให้ผู้ใหญ่ได้สอนเด็กไม่ใช่ห่างกับเด็กสมัยนี้ ให้สอนอยู่เสมอๆเพราะเด็กนี่เขาจะจำได้แม่นยำ พ่อแม่สอน ต่อมาครูอาจารย์นี่ต้องรีบสอน แล้วไปเจอพระพระก็จะไปเฉยไม่ได้ต้องช่วยกันสอน นั่นแหละเขาจะ เป็นคนดีได้ ถ้าห่างจากคำสอนแล้วก็ส่วนมากก็เพื่อน เขาก็จะแนะนำกันไปในทางที่อาจจะเสียหายได้ ตั้งใจสอนนี่นะ
นอกจากนี้หลวงพ่อละเอียดท่านก็ยังไม่ละทิ้งในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยการพัฒนาปฏิสังขรณ์สร้างถาวรวัตถุสร้างความเจริญให้กับวัดไผ่ล้อมไม่ว่าจะเป็นกุฏิเมรุศาลาการเปรียญวิหารแต่ท่านก็ยังคำนึงถึงความสำคัญทางการศึกษาท่านจึงได้จัดสร้างโรงเรียนประชาบาลขึ้นใหม่เพื่อให้บุตรหลานของชาวบ้าน ได้มีโอกาสที่จะศึกษาเล่าเรียนอยู่ใกล้ๆวัดใกล้ๆพระอันจะสร้างนิสัยที่ดีแก่เยาวชนและหลวงพ่อละเอียดท่านก็ยังได้มีโครงการที่จะสร้างพระอุโบสถหลังใหม่ในวัดไผ่ล้อมซึ่งจะเห็นได้ว่าท่านไม่เคยที่จะหยุดยั้งในการสร้างสมความดีสมกับที่จะเป็นพระเกจิอาจารย์ที่ควรคู่แก่การเคารพนับถือแห่งแผ่นดินมรดกโลก และณโอกาสนี้จึงขอให้ทุกท่านได้ร่วมสดับตรับฟังพรอันประเสริฐที่จะสร้างสิริมงคลให้แก่ชีวิตโดยพระเกจิอาจารย์ผู้น่าเลื่อมใสศรัทธานามหลวงพ่อละเอียดแห่งวัดไผ่ล้อมอำเภอบางบาลจังหวัดอยุธยาพร้อมกันณบัดนี้ครับ
ก็ขอให้ญาติโยม ทุกๆท่านทุกๆคนจง ตั้งใจ ปฏิบัติตนให้อยู่ใน ศีลธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สันติสุขความสงบ ความสุขความเจริญก็จะได้เกิดขึ้นแก่ตนเอง และแก่สรรพสัตว์ทั้งหลายทั่วไป ก็ขอให้ญาติโยมทุกท่าน จงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภละปฏิภาณธนสารและสมบัติด้วยกันทุกๆท่านเทอญ